ันนะคะว่าคลลาเจนกระป๋องเีชมพูกระป๋องนี้เป็นยังไงนะ,ะวันนี้จะก็จะมารีวิวคะ่ะค่ะกระป๋องที่เราจะได้รับนะคะก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีชิงพลาสติกหุ้มนะคะก็แกะเลยมีฝาปิดอย่างนี้นะคะจะเจอกับฝากระป๋องนมอ่ะป๋องนี้จะเป็นกระป๋องแบบฟูดเกรดนะคะนี่ก็เปิดขึ้นมานานี่มีช้อนนะคะจะมีปลอยตรงนี้ก็จะมีซิปล็อกด้วยนะคะแล้วก็แกะข้างบนออกมา เป็นคอลลาเจนแบบเพียวเลยดูเนื้อข้างในมันจะเป็นแบบเหมือนนมผงเลยนะคะก็คือแบบว่าบริสุทธิ์มากๆเลยเอ็มใส่สองช้อนเลยละกันเอาให้ดูให้เห็นถึงความเข้มข้นนี่<ๆ>ก็สําหรับตัวนี้นะคะจะไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีน้ําตาลดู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 ดดอา้าวนี่เดี๋ยว<ๆ>เทียบกับน,น้ำเปล่าก่อนหม่นี่ยังไม่ได้ผสมกับอันนี้ที่ใส่คอลลาเจนนะคะ มีภาพบรรยากาศของงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์อัมโดคอลลาเจนกันค่ะว่ากระป๋องเสียมพูนี้ใครเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะคะเป็นผู้ชายคนนี้ค่ะพี่โตศักดิ์สิทธิ์เวสุภาพรานี่บรรยากาศอบอุ่นมากเลยก็มาร้องเพลงนมีแจกไบเซนแล้วก็ภาพพี่โตนะคะพี่โตสุดหล่อถือกระป๋องนี้อยู่บนตึก KPN นั่นเองนะนี่ใหญ่มากด้วยหล่อด้วย นี่นนี่ก็มาดูเทียบกันมันคือน้ำเดียวกันเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถ inbox เข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage น,นี้ได้เลยนะคะหรือว่าผ่านไลน์ตัวแทนอัมบาโดทั่วประเทศได้เลยะคะ่ะเดี๋ยววันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ มาดูการทดสอบหาน้ําตาลนะครับในอามะลคอลลาเจนกันนะครับใส่ามะลุคอลลาเจนลงไปในแก้วก่อนนะครับคนให้เข้ากันนะครับจะเห็นของเราใส่นะครับแล้วก็ใช้สารละลายเบนเดดิกนะครับหยดลงไปน้ํไมต้องมีความร้อนนะครับเพราะว่าวน้ำตาลจะไหม้แล้วก็สีจะเข้มขึ้นนะครับสวัสดีค่ะวันนี้นะคะกี๋ก็มีอะรจะมาแนะนท,ทุกคน,นนะคะเป็นตัวคอลลาเจนของอามาโดนั่นเองค่ะ คาราเซ้ของเรานะคะตอนนี้เปลี่ยนจากกระป๋องเก่าเป็นกระป๋องใหม่กระป๋องใหม่นะคะก็ะจะเป็นสีชมพูเทาหน้ากระหล่ำแบบนี้และความพิเศษที่ขาดไม่ได้นะคะคือพรีเซนเตอร์สุดหล,ล่อของเราเนี่ยเองก็คือที่โต๊ะสัตว์สิทธิ์วิธีการทานนะคะก็คือเราสามารถที่จะทานผสมกับน้ำปลาชากาแฟแล้วจะเป็นอาหารก็ได้นะคะที่สำคัญเลยนะคะสิ่งก็มีคลิกเลับกันน้อยก็คือว่าถ้าเราจะทานคาราเซ้นเนี่ยให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ดีที่สุดก็คือตอนที่เราของว่าง สิ่งสำคัญเลยคือเราต้องเก่งภาษาให้คนจับแขดแด่ให้อยู่ในอุณหภูมิพอเหมาะหรือว่าจะเอาไว้ในข้อที่แบบอาการไม่ร้อนไม่เป็นไข้ได้ค่ะก็วันนี้นะคะสิ่งจะมาแนะนำทุกคนเป็นยังไงก็ฝากติดตามเพจของมรโด้วยแทย์แลนด์ในะคะขอบคุณค่ะมาดูการทดสอบหาน้ำตาลนะครับในอะมันดคอลลาเจนกันนะครับใส่มันดูคอลลาเจนลงไปในแก้วก่อนนะครับคนให้เข้ากันนะครับ จะเห็นของเราใสนะครับแล้วก็ใช้สารละลายเบนเดดิกนะครับหยดลงไปนไําไปต้ในใมีความร้อนนะครับเพราะว่าเนี่ยน้ําตาลจะไหม้แล้วก็สีจะเข้มขึ้นนะครับ